สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องการพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง อยู่ในรายวิชาพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นกันนะคะ เรื่องที่สี่ อธิบายการพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งของอาชีพ ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอย่างน้อย สาม ประการประกอบไปด้วย ข้อ หนึ่ง การลดความเสี่ยงในผลผลิต จะประกอบอาชีพอะไรมักจะประสบกับความเสี่ยงในรูปแบบต่างๆ เสี่ยงต่อการขาดทุน ต้องจัดการโดยการหาตลาดไว้ล่วงหน้า เสี่ยงต่อการไม่มีเงินทุนในการดำเนินการ ต้องแก้ปัญหาความเสี่ยงด้วยการจัดหาแหล่งเงินทุนมาสนับสนุน ข้อ สอง ความมุ่งมั่นพัฒนาอาชีพ เป็นกระบวนการที่เน้นความสำคัญของการพัฒนาระบบการจัดการทางการผลิต และการตลาดให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าดังนี้ หนึ่ง คุณภาพผลผลิต เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้คุณภาพตรงความต้องการของลูกค้าให้มากที่สุด เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าจะได้รับสินค้าและบริการเป็นไปตามความคาดหวัง สอง ลดต้นทุนการผลิต การกำหนดราคาผลผลิตที่จะต้องเป็นราคาที่ลูกค้าสามารถซื้อผลผลิตของเราได้ แต่ไม่ใช่กำหนดราคาต่ำจนกระทั่งรายได้ไม่พอเพียงในการผลิตในครั้งต่อไป สาม การส่งมอบผลผลิตต้องเป็นไปตามข้อตกลง ทั้งเวลานัดหมายและจำนวนผลผลิต สี่ ความปลอดภัย เช่น อาชีพเกษตรอินทรีย์ คนงานมีโอกาสที่จะสัมผัสกับสารพิษเล็กน้อย ทำให้การทำงานปลอดภัย ในขณะเดียวกัน ผลผลิตจากเกษตรอินทรีย์ ก็เป็นอาหารที่ปลอดภัยเช่นกัน สาม การยึดหลักคุณธรรม เป็นพฤติกรรมภายในของผู้ประกอบอาชีพ ที่สำคัญส่งผลต่อความมั่นคงของอาชีพมีดังนี้ หนึ่ง ความขยัน สอง ความประหยัด สาม ความซื่อสัตย์ สี่ ความอดทน เป็นพฤติกรรมภายในของผู้ประกอบอาชีพที่สำคัญที่สุด แล้วมาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ